กลับมากันต่อกันนะครับกับเกม Minecraft PE เวอร์ชัน 2.5.9.0 นั้น อยู่ในแบบของผมกันอีกครั้งนะครับและนี่จะเป็น ช่วงอะไรดี ไม่ใช่ช่วงนะ เพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้ลงไม่ได้ทำคลิปไง เนื่องจากอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ไปกรุงเทพ น้องก็มากวน น้องมากวนก็ไม่ได้ลงอีก เพราะเสียงมันดัง เลยต้องแบบนี้ไปก่อน เลยถึงมาลงวันที่มีเน็ต ถามว่านี่มันคืออะไร มันคือเครื่องใช้ไง เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของผมนะ เพราะว่าเอาไว้เป็น ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังได้ นี่จะเป็นการทำงาน และส่งไฟกระพริบ2ครั้ง ส่งไฟลาวาเปิดแล้วก็ปิดแล้วนี่เป็นระบบน้ำ นี่ก็จะได้ของพวกนี้มาอย่างง่ายๆเลย โอเคนะ เดี๋ยวเนี่ย แล้วได้ทำอย่างอื่นอีกมากมาย เปลี่ยนประตูสร้างบ้าน เปลี่ยนประตูบ้านเป็นประตู Nether แล้วก็บดต้นอ้อย ทำฟาร์มข้าวตัวเอ็นชา แล้วก็เตาเผายักษ์ แล้วก็ห้องเก็บของ แล้วก็แตงโม แล้วก็ได้สร้างถ้ำขนาดใหญ่ไว้ข้างล่าง บนฐานไดมอนด์ แล้วนี่จะเป็น ฟาร์มวัว ที่ตอนนี้ไม่ได้อ่านคลิป เนี่ย ใช่ไหมครั้งก่อนเนี่ย ไอ้ประตู Nether น่ะ จะอยู่ฝั่งนั้น แต่ย้ายมาอยู่ฝั่งตรงนี้ เสียงน่ารำคาญประตู Nether นี่ได้จากหาได้จาก spawn monster นะ spawn monster มา ใครอยู่ ครับ Yes เดี๋ยวก็จะรอเลย 26 Fortune 3 Fortune 3แล้วไป26เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องไปหาเลเวลจากไหนดีวะ คนแรกก็ได้เลเวลนะ เธอใช่งานตกปลา ตกปลาเช่นได้เลเวลช้านะ ได้เยอะอยู่นะเลเวล ปล่อยไปหมดบิดอยู่ ขอเกียนก่อน Fortune 3เจอเพชร ถ้าเจอเพชรแล้วขุดไปเลยเพชร ได้เพชรมาก็ได้อย่าง ได้หลายก้อนอะ ขนาดรวยเลย โอ้ย enchant book อ๋อ สุดยอด enchant book รู้สึกอันเนี้ย อ๋อ มันคู่กันไง บางทีก็จะเป็นปลา บางทีก็จะเป็นของ โอ้ สุดยอดแล้วโว้ย Enchant book Fortune รอก่อนนะ อีก 6-8 เลเวลเอง อีก8เลเวล รอก่อนนะจ๊ะ Fortune มาแล้ว มาแล้วได้ปลา ได้ Fortune อ่ะ ตกปลาทั้งมันก็ตกได้ อ่ะ โอ้ย Fortune ดาบ Fortune จะมีไหมนะ <laughs> ไม่น่ามีหรอกมั้ง ไม่น่าจะมีอ่ะ แต่มันไม่มีเลย ปลาไปไหนหมดอันเนี้ย เฮ้ย อ้าว รอนานแล้ว เฮ้ย โอ้ย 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 จาม 18 โอ้ กว่าจะเจออ่ะ โอ้ย มันมีอยู่ทางเดียว เราต้องไปฆ่า monster ขอให้ทุกท่านโปรดเก็บของมีค่าไว้ เก็บไว้ในนั้นกันแล้วกัน เก็บไว้มั่วๆไปฮะ ขี้เกียจจะเก็บอ่ะ ส่วนของแรงอ่ะ อันนี้ก็เบ็ดตกปลาก็ ออกไปเลย เก็บยังไงไหมฮะ ขี้เกียจอ่ะ โอเค เราจะไปหมู่ spawn monster ขอค้าม ดาบเหล็กกัน ไอ้ Nether มามันน่ากลัวจังวะ อยู่ฝั่งไหนวะลืมมาอะ ฝั่งนั้น วิธีจะตกไว้ไม่ให้ตายนะครับจะมีวิธีอยู่ว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอนะ เจอแล้วแหละ ลึกกว่านี้แหละจำได้ เก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอฮะ มาเก่งเหรอ มาสิกลัวเหรอฮะ มามีฟาร์มรีวิวอยู่ไม่กลัว ไม่ต้องมาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเลยไอ้ซอมบี้ โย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 มองแล้วก็ไม่มา กดจอก เพื่อฟอร์จูนเราต้องยอมไปทุกอย่างนะ ต้องการฟอร์จูน เพราะถ้าเจอ diamond มันจะคุ้มอ่ะ กินเนื้อหมูด้วย ไม่ใช่เนื้อหมูเนื้องัว ตายเลยเจ้าซอมบี้ตายให้หมด19เวลแล้ว มันยืนอะไรของมันนะ ยืนเหวออยู่โด อยากให้มันเกิดเยอะๆกว่านั้น อย่างงี้จะสุดยอด คือว่าสุดยอดเลยไอ้แครอท คลิปไม่ต้องเกิดนะเว้ย เด็กเปรตไอ้เด็กบ้า อ้าวตีใครรู้เรื่องไหม นี่มันตี เฮ้ยดาบกู ดาบว่างเมื่อกี้ ซ่า กว่าจะพัง มันจะไม่มีสิ่งที่มันเกิดขาเราแน่ๆ เนี่ย 100% แต่ยังมาตีเราได้นะ เพื่อฟอร์จูน เรามันมาเยอะๆแล้วกัน ก็ตีทีมันก็จะตันร่วง มันด่าเราละเอียด เราก็รอไปเถอะนะ มันได้เรื่อยๆเลย มองเหรอ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มองใคร โอ้ มึงเหวอ เบอร์นะมึงนะฮะเวอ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 โดนโดนโดน อ้าวอ้าวอ้าว เราเล่นครับพี่ไม่ได้ว่าพี่เวอร์ครับ ผมว่าผมเองครับเวอร์ ผมคือมึงครับเอ้ยไม่ใช่ โอ้ใช้คำนี้อีกนะ ขอโทษหน่อยแล้วกันนะครับที่พูดคำหยาบ เวลเลเวล ไม่นะไอเด็กบ้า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 อ๋อ ไอเด็กบ้า เนื้อเน่าอร่อยจังเลยสตีฟบอกโอ้ยอร่อย สตีฟเป็นซอมบี้อ๋อ ถ้าอย่างนี้เราเป็นใครเป็นตัวนี้ คือไม่ทันทำเหมือนจะพังแล้วอะพังเร็วมาก ได้เลเวล22เองนะก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอ้โหมันมาอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่น่ากลัวเลย ก่อนนางตายไปนานนะแบบนี้ เราจะรอโอ้ไม่นะ ขวานนรกอเสียม ว่าไงวิลเลจเจอร์ แต่ยังพูดถึงยังไม่เจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลย เดี๋ยวต้องไปหาคลิปเดี๋ยวต้องไปรักษาวิลเลจเจอร์ได้ละ อย่างนี้มันไม่ได้นะ เอาไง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  มันตีเรา ขอโทษครับมันตีเราเลย ว้าวกอดคอง พี่แม่ว่าไงพี่มีเดสกา โอ้ยจะตายจะตายแล้ว ใส่ไม้ไว้มาตีแม่งไง ตีให้ตาย ตายหมดยังฮะ หมดยัง เพื่อฟอร์จูนนะ เร็วตรงเร็วยัง8มั้งไม่ยัง6ดิ โอ้โหซอมบี้มันพวกนี้มันน่าจะโดนลาวา โอ้โหยิ่งเราตียิ่งเรายิ่งลดนะ มันยิ่งลดเร็วนะ ดาบเหล็กก็ต้องมา คืออย่างนั้นก็เลยซื้อเกาะไปเลย ซื้อเกาะนี้ชอบ หินไม่จำเป็น ไป นี่ก็มีเยอะ อ้อยก็มีเยอะ แค่นี้แหละ โห คือ มันเยอะอะ ก็ช่างมัน ตัวของกูแม่ซ้ำแม่ โอ้ ว้าวไม่นะ ได้ โอ้ย เอ้ย part นี้ไว้ให้ก่อนแล้วกันนะ แล้วต่อ part หน้านะครับ โอ้ย ตายละ เดี๋ยวไปหนูหัวร้อนก่อน ครับสวัสดีครับ